สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยเรามานอกสถานที่นะครับ เพราะว่า Good Joe จะพาไปทัวร์ Jurassic World The Experience กับประสบการณ์แบบ Immersive ที่เขาจำลองฉากต่างๆในภาพยนตร์ Jurassic มาให้เราได้สัมผัสกันแบบใกล้ชิดครับ เหมือนหลุดเข้าไปในสวนสนุก Jurassic Park ยังไงอย่างนั้น โดยเขาจัดอยู่ที่เอเชียทีคครับผมใจกลางกรุงเทพกันเลยทีเดียว ค่าเข้าชมเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยแพงอย่างที่คิดนะครับ ราวๆ ห้าร้อย เจ็ดร้อย อะไรอย่างนั้นนะฮะ รอบที่ผมมาเนี่ยจะเป็นรอบสื่อมวลชนนะครับ ซึ่งมาถึงเนี่ยเขาก็จัดการแถลงข่าวก่อนเลย โดยลานที่แถลงเนี่ยก็ให้อารมณ์เหมือนกับโดมใน Jurassic World มากๆ และเราก็จะมาเจอกับเหล่าเพื่อนๆเพจต่างๆนะครับ ทั้งแบมไคจู Kingdom Sony เอฟ เอ็กซ์ และก็ริชสมาคมผู้คลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่นะครับ เมื่อถึงเวลาต้องทัวร์แล้วนะครับ ไกด์ก็พาเราเดินอ้อมจากด้านหลัง เพื่อเข้าสู่ทางเข้าด้านหน้า โดยรอบๆของเอเชียทีคเนี่ยจะเห็นว่าร้านค้าต่างๆก็ปรับแต่งร้านให้มีความเชื่อมโยงกับ Jurassic World ตลอดข้างทาง โดยเขาจะมีภัตตาคารอาหาร Jurassic ด้วยนะครับผม ซึ่งทางเข้าเนี่ยหรูมาก เป็นลิฟท์ที่ติดจอ แอล อี ดี น้ำตก แต่จุดนี้เนี่ยเสียดายตรงที่ว่าวันที่ผมไปเขาเปิดตอนกลางคืนนะ ผมดันติดธุระตอนกลางคืนก่อน ก็เลยไม่ได้เข้าไปนะครับ และเราก็ถึงด้านหน้าของทางเข้าครับ แค่ทางเข้าก็ขนลุกแล้ว เพราะเขาตกแต่งโครงสร้างได้เหมือนกับในหนังจริงๆ เมื่อเข้าไปด้านในก็จะพบกับห้องที่เก็บอำพันกับตัวยุงที่มี ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์นะครับ แถมมีมิสเตอร์ ดี เอ็น เอ แบบในภาคแรกเนี่ยโผล่มาต้อนรับด้วย
Oh, <laughs> Mister D N A, where did you come from?
จากนั้นความ Immersive ที่เราจะได้รับแรกเลยก็คือเขาพาเรามาห้องหนึ่งครับ ที่จำลองเหมือนกับเรานั้นต้องนั่งเรือไปเกาะอิสลานูบลาหรือว่าเกาะที่ตั้งของ park ใน Jurassic Park ภาคแรกนะ ในนี้จะมีเอฟเฟกต์น้ำกระจายด้วย แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากให้น้ำเข้าปากก็ปิดปากไว้ก่อนละกัน และเมื่อเราถึงเกาะแล้วนะครับ เราก็จะได้เข้าไปยังส่วนของ park เลยก็คือ มีประตู Jurassic Park แบบในหนังเปี๊ยบ ตรงนี้ก็ขนลุกสุดๆเลยฮะ เหมือนอารมณ์มันเหมือนแบบว่าเหมือนฝันเป็นจริงอะได้มา Jurassic Park แล้วก็ขนลุกไปอีกก็ตอนเดินเข้าประตู เพราะว่าเฮ้ย แบรคิโอซอรัสอยู่ตรงหน้าเลยครับ แล้วมันก็ขยับเหมือนจริงมากเลยฮะ ตรงนี้เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ให้อาหารมันอยู่ด้านบนด้วย ซึ่งเราสามารถเดินขึ้นไปถ่ายรูปได้แบบใกล้ชิดเลย ซึ่งพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะให้คำแนะนำดีนะครับว่ามันมีพฤติกรรมยังไงกินอะไรบ้าง แล้วก็เวลาเราจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆเนี่ยเขาก็จะให้คำแนะนำนะว่าอย่าเข้าไปใกล้มากขนาดไหน โดยใกล้ๆกันนั้นนะครับก็จะมีเจ้าแองไคโรซอรัสยืนอยู่ ซึ่งตรงนี้ต้องขอชมทีมงานที่สร้างกลไกของมันนะฮะ เพราะว่าดูวิธีการมันขยับสิครับ มันสมจริงมากๆเลย มีทั้งการยกหัวขึ้น การร้องคำราม แล้วก็เวลาทิ้งน้ำหนักลงพื้นเนี่ยมันจะมีเหมือนโช้คเด้งกลับขึ้นไปด้วย โอ้โห ดูดีมากๆ เดินไปอีกนิดนะครับก็จะเจอลูกเจ้าพาราโลโลซอรัสครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยจะให้เราสามารถลูบไล้เล่นกับมันได้นะครับผม อันนี้เนี่ยให้ฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ดีๆนะครับว่าจะต้องปฏิบัติยังไงบ้าง เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดใส่แหวนแหวนจะไปข่วนโดนหัวน้องเขานะฮะ จากโซนสัตว์กินพืชเรียบร้อยนะครับ เรามาเข้าสู่โซนอันตรายกันบ้างกับเจ้าเวโรซีแรปเตอร์นั่นเองนะฮะ ซึ่งในนี้เนี่ยจะมีแรปเตอร์ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน แต่ว่าในจุดห้องห้องนึงเนี่ยมันจะมีแรปเตอร์ที่หายไปนะครับ ที่มีชื่อว่าบลูนะ ก็คงรู้แล้วนะฮะว่าหมายถึงเจ้าตัวไหน ก็คือเจ้าที่อยู่ในหนัง Jurassic World ไตรภาคนั่นเองนะครับ นะก็ปรากฏกายแล้วก็ให้เด็กๆน้องๆหนูๆสามารถทำท่าทางฝึกหยุดเจ้าบลูเหมือนกับในหนังได้นะฮะ เจ้าหน้าที่ก็จะมีวิธีการสอนเพื่อให้เราเก็บห้องเก็บภาพไปนะครับ จบจากแรปเตอร์แล้วทีมงานเนี่ยก็จะพาเรามายังห้องห้องหนึ่งนะครับที่มีกระจกอยู่ด้านหน้าแล้วก็มีหน้าจออยู่ด้านหลัง ก็คงเดากันไม่ยากนะครับว่านี่คือห้องของ Indominus Rex ไดโนเสาร์ไฮไลท์จาก Jurassic World ภาคแรกนั่นเอง ซึ่งโผล่มาแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์ตรงนี้ดีมากๆนะฮะ การเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้เนี่ยสมจริงสุดๆไปเลย และแน่นอนว่ามันก็คงไม่ได้จบสวยอย่างที่เราเห็นหรอกฮะ เพราะมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะที่ทำให้ Indominus Rex เนี่ยเกิดคลั่งขึ้นมาครับ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ เอฟเฟกต์จัดเต็มแค่ไหน คือแบบมันมีผนังแตกมีควันพุ่งออกมาด้วยนะฮะ แล้วทีมงานเนี่ยก็จะแบบว่ารีบให้เราออกจากห้องไป เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ขัดข้องที่ไม่สามารถควบคุมได้แล้ว เขาก็จะบิ้วอารมณ์เราหน่อยนิดนึงนะฮะ ยังไงก็สามารถ enjoy ได้เต็มที่นะครับ ห้องต่อไปครับ เห็นรถของพาร์คจอดแน่นิ่งอย่างนี้นะฮะ ทำให้นึกถึงเหตุการณ์ของเดนนิสเนิร์ดลี่ใน Jurassic Park ภาคแรก แล้วก็จริงซะด้วยนะฮะ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยเจ้าไดโนโฟซอรัส ไดโนเสาร์ที่สามารถพ่นพิษออกมาได้ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะฮะ ตรงปากเนี่ยมันจะมีน้ำพุ่งออกมาด้วย เดินมาอีกห้องฮะ เห็นทางเดินเป็นลูกกรงแบบนี้นะครับ ก็ไม่พ้นในฉาก Jurassic Park ภาคที่สาม กับเจ้าเทราโนดอนนะฮะ ที่คอยพะงาบพะงาบเกาะอยู่ตรงลูกกรงนะครับ รอเข้ามากินพวกเราอยู่ข้างในนะ จากนั้นเราจะมาสู่ห้องตัวอ่อนของพาราซอโลโฟลฟัสครับ สังเกตนะฮะว่ามันจะขยับได้ด้วย แล้วก็จะมีไข่ของมันนะฮะวางไว้อยู่อบเพื่อรอฟักตัว แล้วเราก็มาถึงห้องสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือห้องที่มี T-Rex ครับ ต้องบอกว่าการจัดแสงในห้องนี้เนี่ย โอ้โห สร้างความสะพรึงกลัวให้กับการปรากฏตัวของ T-Rex มากๆนะฮะ ดูไปแล้วก็ฟินไปนะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราก็อยากจะเห็น T-Rex ตัวเป็นๆตรงหน้านะ ครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าได้แล้วแหละ อาจจะไม่ใช่ตัวจริงแต่เป็นแบบจำลองที่เหมือนจริงสุดๆไปเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะฮะทีมงานก็จะบอกว่า T-Rex มันจะหลุดออกมาแล้วให้ทุกคนหนีออกไป ก็ต้องหนีออกมาจากทางเดินนี้นะครับ ซึ่งออกมาแล้วก็จะเจอกับร้าน Jurassic World Store ซึ่งในนี้เนี่ยก็จะขายของที่ระลึกเต็มไปหมดนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าผมเนี่ยโดนไปหลายอันเลยทีเดียวนะ ทั้งแก้วน้ำ ทั้งเสื้อลาย Jurassic Park นะฮะ ราคาก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นของแถมนะฮะ เพราะว่าทางผู้จัดเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับว่า Immersive ว่าพฤติกรรมมนุษย์เนี่ยส่งผลต่อธรรมชาติอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดว่ามนุษย์ช่วยกันรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมจะเป็นยังไง หรือว่าถ้ามนุษย์เนี่ยไม่รักษาสภาพแวดล้อมเนี่ยโลกของเราจะกลายเป็นอะไร ซึ่งในนี้มันมีทั้งแบบ ทรี ดี ใส่แว่นแล้วก็จะมีระบบเหมือนกับ โฟร์ ดี ที่จะมีเก้าอี้สั่นให้เราด้วยนะครับผม Immersive ของ Jurassic World The Experience เนี่ยก็ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับ ใครเนี่ยที่อยากจะมาสัมผัส Jurassic World ได้ดูไดโนเสาร์แบบใกล้ชิดนะฮะ สามารถมาดูได้เลยนะครับผมที่ เอเชียทีคนะครับ